อย่างนี้วิ่งอย่างเดียวครับ
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วมันเข้าโพไปแล้วมันเข้าโพไปแล้ว
เกิดหน้าโพสแล้วดักอนาถอ่ะ อันนี้พวกดักอนาถเจอหน้าโพสเลย
ดันเลยดันเลย
ในโพสในโพส เอา
โอ้กูแตก
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูนี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยดัง
เกือบแตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูแตกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บชุดได้เก็บชุดได้
เก็บกูเก็บปืนไหมไอ้
โหมันเก็บชุดไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กตามมาเกอร์ไอ้บิ๊กตามมาเกอร์วิ่งออกมา
มึงนั่งเลยนั่งยิงเลยอยู่เนี่ย
ข้างหน้ามาข้างหน้ามา
เอ้ยโอ้โหติดเลย
เฮ้ยชุดอยู่ไหนเอาชุดมานี่ชุดมานี่ ไอ้ไอ้บิ๊ก
มึงจะใส่ไง
ไม่ใส่ไม่ใส่เก็บไว้มันแล้วมัน
อันนี้ไม่อยู่ที่มันไม่อยู่ที่มัน หน้าประตูหน้าประตู มันล็อกประตูไว้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตามมาเกอร์เก็บหน่อยเลยตามมาเกอร์ก่อน
ไปดิเก็บไปดิไปดิ
ไอ้เข้าพร้อมกันเลยเปล่าในโพสต์อะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงเชื่อกูดูหนังไว้ด้วยดูหนังไว้ด้วยหลังนี้หลังนี้หรือมึงจะดันพร้อมกันเลยก็ได้
เฮ้ยดันพร้อมกันเลย
โดด อุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าไม่ต้อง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 เข้าไม่ได้ละ
ดักหน้าอยู่
หลังมันเข้า ดันเข้าพร้อมดันด้วยกันได้นะแต่ว่าต้อง
เฮ้ยกูเอาตัวเปล่าเองพอแล้วกูกูตัวเปล่า เยอะดิพวกเรานะ เพื่อพี่แก
คุมหลังให้กูหน่อย
ไอหินแม่งหายหินป่ะไอหินแม่งสาโหดเลยแบบกระโดดมายิง
ใหญ่
ว่า
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โหหลังมาเออ ไอ้เหี้ยเอ้ยหลังมา
มึงแตก
โอ้กูแตกเลย โอ้
โอ้ยโอ้ยเหี้ยจะเก็บของ
สวย
เดี๋ยวกูยิงหลังให้เดี๋ยวกูยิงหลังให้
โอ้ออนนี่ไปแล้ว